ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ คลิปนี้เป็นวิ่งบนครับพี่น้อง วิ่งบน2ตัว งวด วันที่1เดือน12 2565ครับ สูตรนี้ก็ไม่ได้เฮ็ดหยังหลายครับมีเอาหลัก10บน เอาหลัก10บนมาบวกเก้าคงที่ บวกกันเท่าไรมีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก1ก็สิได้วิ่ง2ตัวครับ ในงวดถัดไปครับ ครับพี่น้องก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรครับฝากคำเตือนครับ คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ผู้เข้ามาใหม่พี่น้องผู้เข้ามาใหม่ก็ กดติดตามครับ กดไว้ติดตามไว้ เพื่อ ผมมีสูตรดีๆลงไปกับพี่น้องก็สิได้เห็นครับ กดกระดิ่งกดติดตามครับ ครับบัดนี้ก็มาเบิ่งสูตรกันเลยครับ10บนบวกเก้าคงที่ครับ บวกกันได้เท่าไรมีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก1ครับก็สิได้วิ่ง2ตัวในงวดถัดไปครับ เนี่ยครับผมก็บวกเขียนไว้แล้วครับ นี่หลัก10ครับ นี่เก้าคงที่ครับ ก็บวกกันเลยครับ เริ่มตั้งงวด เริ่มตั้งงวดนี่ครับ0ออก332นี่ครับงวดนี้เป็นตัวตั้งครับ เพื่อสิเฮ็ดให้ออกงวดนี้ครับ นี่มันก็เดินมายาวอยู่ครับนี่ นี่ครับเดินมาตั้ง นี่ครับ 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 พี่น้องก็ไปไล่เฮ็ดมึงครับย้อนหลังมึงแต่ว่าผมสิเอาเป็นตัวอย่างแค่1 1 2 3 4 5 5งวดครับ ก็บวกกันเลยครับ3บวก9ได้12ครับเอา2ได้2กับ3ครับเพิ่ม1แต้ม เป็น3ผลออก งวดต่อมามันออก03ครับ03ครับ ก็เข้า3ครับ งวดถัดไปเลยครับ หลัก10คือ0บวก9คงที่0บวก9ได้9ครับ9เพิ่ม1แต้มเป็น0ครับ งวดต่อมา2ตัวรางวัลที่1ออกที่69ครับ69ก็เข้าที่9ครับ งวดต่อไปนะครับ หลัก10คือ6บวก9คงที่6บวก9ได้15เอา5ครับ5เพิ่ม1แต้มเป็น6ครับ งวดต่อมา ออกที่06ครับ2ตัวบน ก็เข้าที่6ครับ งวดต่อไปครับ หลัก10คือ0บวก9คงที่0บวก9ได้9ครับ9เพิ่ม1แต้มเป็น0ครับ งวดต่อมาครับ2ตัวรางวัลที่1ออกที่06ครับ ออกตัวเดิมครับ ก็เข้าที่0ครับพี่น้อง งวดนี้เข้าหลัก10ครับ งวดถัดไปเลยครับ คือ0บวก9ครับ0บวก9ก็ได้9ครับ ได้9 9เพิ่ม1แต้ม เป็น0ครับ งวดถัดไปครับ2ตัวรางวัลที่1ออกที่89ครับ ก็เข้าที่9ครับพี่น้อง กลับเข้ามาเข้าหลักหน่วยครับ งวดต่อไปครับ งวดวันที่1เดือน12นี่ครับ หลัก10คือ8บวก9คงที่8บวก9ได้17ครับเอา7 7เพิ่ม1แต้มเป็น8ครับ นี่ครับต้องรอผลครับ รอวันที่1ได้7กับ8ต้องติด10หน่วยบนครับ7กับ8เนี่ยครับ7กับ8ตัวนี้เป็นสูตรบนครับ สูตรบน ผมตัดให้ได้3กับ7 3 7 3 8 0 5ไก่พี่น้องใส่ดุลพินิจครับในการเอาไปใส่ สูตรก็คือสูตรว่ามีอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าผลงานก็เดินมา เข้าเรื่อยครับเข้ามาสู่งวด สูตรบนผมเพิ่งลงให้ คลิปแรก มีคลิปเดียวครับ เพิ่งลงให้คลิปเดียว ก็คือสูตรนี้แหละครับสูตร20ล็อก25สูตรนี้แหละครับ มันก็มาส้นกันที่37 38ครับ กันพี่น้องมักพี่น้องก็จัดไปครับ2ตัวบน ต้องมี7กับ8ติดครับ นะครับคลิปนี้ก็เอาเลขวิ่งไปซะก่อนครับ7กับ8คลิปต่อไปเอาลัก ก็สิเอาลัก10ครับลัก10มาฝากครับ คลิปนี้ก็เอาวิ่งไปก่อน พอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ